สามสิบ กรกฎาคม ป.ปลา มาขายเหรียญ อี พี ที่ หนึ่งร้อย แปดสิบเจ็ด สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกระสาบผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญ จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญอ่ะพบกันวันนี้เป็นวันที่ สามสิบ เดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วฮะ เอฟ ซี อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วที่ป.ปลานั้นอ่ะทำรายการมาแบ่งปันเหรียญเนาะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยอ่ะที่ให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของป.ปลาอ่ะเนาะป.ปลาฝากขอบคุณตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่พี่พี่น้องๆบรรดาชาวนักสะสมอ่ะป.ปลาฝากขอบคุณท้ายเดือนท่านผู้ชมฮะ <laughs> ก่อนสิ้นเดือนเนาะอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการเหรียญที่ช่องของป.ปลานั้นนำมาแบ่งปันก็มีทั้งเหรียญที่ระลึกเอ่ยเหรียญหมุนเวียนที่เลิก ใช้จ่ายในระบบไปแล้วเนาะก็มีอ่าประมาณนี้ท่านผู้ชมอ่ะลองสังเกตดูเอาเนาะแล้วก็เหรียญโบราณเล็กๆน้อยๆเท่าที่เหรียญจะเข้ามาแล้วก็ป.ปลามาจัดสรรทันก็ป.ปลาก็จะมาแบ่งปันก็มีอีกบางท่านผู้ชมมาบางเหรียญนะก็ยังจัดสรรไม่ทันก็ไม่ได้มาแบ่งปันอ่ะโอเคฮะประมาณแบบเนี้ยอ่ะตรงนี้พิเศษหน่อยปื๊ดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันพิเศษอย่างไรท่านผู้ชมฮะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าด้านบนสุดท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญสองบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะสิบ วาระไม่ซ้ำสิบวาระไม่ซ้ำเป็นเหรียญอ่าก็บอกว่าเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะผ่านน้อยมากท่านผู้ชมฮะน่าเก็บสะสมนะน่าเก็บสะสมเรามีกันสองชุดชุดละสิบวาระไม่ซ้ำไอ้เงี้ยท่านผู้ชมฮะด้านบนชุดหนึ่งสิบวาระด้านล่างอีกชุดหนึ่งสิบวาระชุดละ สำหรับเหรียญผ่านการใช้งานน้อยนะก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทอ่ะบาง อี พี อี พี ที่ผ่านมานู้นจำได้ฮะท่านผู้ชมมาปอปาขายออกไปสองร้อยนะแบ่งปันไปสองร้อยวันนี้สิบวาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะชุดละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสภาพสวยงามเลยท่านผู้ชมสังเกตดูเอานะฮะ สภาพสวยงามไม่มีขาวซีดไม่มีรอยเช็ดไม่มีรอยอะไรเลยนะอ่ะ ผ่านการใช้งานเดิมๆผ่านการใช้งานน้อยมากน้อยจริงๆเหมือนไม่ผ่านเลยถ้าดูเผินๆอ่ะโอเคเนาะชุดละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสิบวาระไม่ซ้ำหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะยังทยอยเข้ามาปะปายังไม่ได้ปิด <laughs> ยังไม่ได้ปิดยังไม่ได้หยุดสำหรับเหรียญหนึ่งบาท อ่าหลังวัดพระแก้วกับหนึ่งบาทเรือหงส์ท่านผู้ชมฮะหลังวัดพระแก้วกับหนึ่งบาทเรือหงส์อ่ะใครอยากได้ฮะไม่ผ่านการใช้งานอ่ะใครอยากได้ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ สิบแปดบาทท่านผู้ชมฮะวันนี้ปะปาขอสิบแปดบาทโอเคไหมเพราะว่าเหรียญยังทะลักยังเข้ามากันอยู่ยังไม่หมดท่านผู้ชมฮะปะปายังไม่ทำรายการเบรกเลย <laughs> ก็อ่ะเนาะเหลือสิบแปดบาทต่อเหรียญเท่านั้นเองใครอยากได้ฮะมีรู้สึกจะมีสักอย่างละสิบเหรียญที่จริงยังมีในสต็อกอยู่นะใครเข้ามาดูแล้วดูไม่ทันก็แจ้งแอดมินได้นะครับเพราะรู้สึกว่าในสต็อกยังยังพอมีเหลืออยู่อ่ะเหรียญละสิบแปดบาทโอเคนะฮะต่ำสุดแล้วล่ะไม่ผ่านการใช้งานอ่ะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญห้าสิบสตางค์ท่านผู้ชมฮะปอปาก็รับมาเรื่อยๆเขาขอติดมาเรื่อยๆพอนักสะสมส่งมา มาได้หลายเหรียญพอปอปาจะมาจัดได้ปอปาก็พยายามเอามาแบ่งปันเพื่อได้ทุนคืนเพื่อนำเงินไปซื้อเหรียญจากบรรดาชาวนักสะสมที่อยู่ทางบ้านใหม่อ่ะนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ครับท่านผู้ชมฮะปีสองสี่เก้าสาม อ่ะสองสี่เก้าสามแบบบางแล้วก็ปีห้าร้อยแล้วก็อะไรเนี่ยท่านผู้ชมฮะจำไม่ได้ละปีสองสามอ่ะหลวงข้าวนั่นแหละนะแล้วก็ห้าสิบสตางค์ปีสามเก้ากาญจนาภิเษก เรามีกันอ่าสี่ปีพศเลยสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์รัชกาลที่เก้าปีแรกสองสี่เก้าสามนะก็ต่อมาก็เป็นปีห้าร้อยแล้วก็ปีสองสามแล้วก็ปีสามเก้าเนี่ยอ่ะผ่านการใช้งานใครอยากได้ปอปาก็หาเรื่องมาจัดท่านผู้ชมฮะเนาะเผื่อว่าใครอยากได้แบบเนี้ยอ่ะเรามีกันอยู่ประมาณสักสาม สี่ ห้าชุดเห็นจะได้ท่านผู้ชมฮะชุดละสามสิบบาทนะชุดละสามสิบบาท อ่ะเหรียญห้าสิบสตางค์สมัยรัชกาลที่เก้าผ่านการใช้งานถ้าไม่ผ่านการใช้งานราคานี้ไม่ได้นะท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคเนาะประมาณเนี้ยสีสันเขาอ่ะใครอยากได้ผ่านการใช้งานฮะห้าสิบสตางค์รัชกาลที่เก้าอ่ะปีแรกปีสองสี่เก้าสามแบบบางนะถ้าแบบหนานั้นก็โอ้ยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วท่านผู้ชมฮะอ่ะ สี่ สี่ ห้าสิบสตางค์เลยแบบเนี้ยอ่ะใครได้ชุดละสามสิบบาทหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ หลายคนถามมาปอปาจัดให้ฮะนะเป็นครั้งที่เท่าไหร่ที่ปอปามาจัดนี่คือเหรียญของพระราชินีพันปีหลวงท่านผู้ชมฮะนะอ่ะมีกันอยู่ห้าวาระหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกวาระท่านผู้ชมฮะหกวาระไม่ซ้ำ หกวาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะน่าเก็บสะสมมากสำหรับใครที่ชอบสะสมเหรียญของพระราชินีพันปีหลวงก็คงไม่ต้องบอกชนิดราคามั้งดูก็น่าจะดูออกเนาะก็มีห้าอ่าห้าบาทที่ลึกนะยี่สิบบาทที่ลึกสิบบาทที่ลึกทีว่าปาไม่ได้เรียงไว้ท่านผู้ชมมาแล้วก็ยี่สิบบาทที่ลึกอะไรประมาณอย่างเงี้ยอ่ะนะท่านผู้ชมสวยงามมากเหรียญของพระราชินีท่านผู้ชมฮะชุดละสี่ร้อยห้าสิบบาทถ้าหากเพิ่มวาระเข้าไปอีกราคาก็จะสูงกว่านี้สภาพใหม่สวยงามท่านผู้ชมฮะประมาณนี้แหละอ่ะดูเอานะไม่ผ่านการใช้งานเหรียญของพระราชินีชุดนี้ท่านผู้ชมฮะหกวาระนะรวมชนิดราคาห้าบาทสิบบาทแล้วก็ยี่สิบบาท สี่ร้อยห้าสิบครั้งก่อนปารู้สึกจะแบ่งปันไปห้าร้อย ห้าร้อยกว่าแต่จะเพิ่มอีกวาระหนึ่งแต่ว่าวันนี้เราหากันไม่ทันท่านผู้ชมฮะก็เป็นอะไรที่สวยงามมากเหรียญของพระราชินีพันปีหลวงดูเมื่อไหร่ก็น่าเก็บสะสมท่านผู้ชมฮะนะหลังจากนั้นเรามาดูชุดนี้จะให้ปาปาบอกยังไงเอ่ยท่านผู้ชมฮะนี่ก็ห้าวาระเหมือนกันนะห้าวาระไม่ซ้ำเหมือนกันเป็นของสมเด็จย่าสองวาระอ่ะแล้วก็ของพระคินีเธอหนึ่งวาระนะอัยกาเจ้าอีกหนึ่งวาระแล้วก็ พระพี่นางเธอหนึ่งวาระรู้สึกจะเป็นของพระเทพใช่ไหมอีกหนึ่งวาระหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกท่านผู้ชมฮะนะ น่ารักมากท่านผู้ชมฮะ ออกแบบได้สวยงามมาก ใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะชุดนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันนะอนาคตปะปาอาจจะตั้งราคาที่สูงกว่านี้เพราะว่ากว่าจะหาแบบนี้ได้ท่านผู้ชมฮะนะใครที่มีแล้วก็แล้วไปแต่สำหรับช่องของปะปานั้นก็กว่าจะได้รับมาจากนักสะสมที่เอามาสะสมนะท่านผู้ชมฮะครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่ากว่าจะมาเป็นแบบนี้ได้ชุดนี้ก็ยังสี่ร้อยห้าสิบท่านผู้ชมฮะนะอนาคตไม่ได้นะสำหรับช่องของปะปาแต่วันนี้ไม่เป็นไรนะ อ่ะวันนี้ไม่เป็นไรก็สี่ร้อยห้าสิบท่านผู้ชมฮะหากเพิ่มวาระราคาจะสูงกว่านี้อ่ะเนาะหกวาระไม่ซ้ำทั้งสองชุดชุดละสี่ร้อยห้าสิบหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ เราลันลงมาดูเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกสภาพน้ำทองจับกันบ้างวันนี้ปอปากำพร้าตลับท่านผู้ชมฮะใครอยากได้สิบวาระไม่ซ้ำสภาพใหม่สวยงามน้ำทองจับน้ำลุ้งจับกันเลยท่านผู้ชมฮะก็ประมาณนี้โอเคไหมอ่ะให้ดูภาพสโลว์กันเลยเนี่ยใครอยากได้ไม่ซ้ำวาระมีกันอยู่สิบวาระไม่ซ้ำสวยๆท่านผู้ชมฮะชุดนี้แน่นอนท่านผู้ชมฮะน้ำทองช่วยจับกันแบบนี้ใหม่ใหม่จริงๆชุดละ สี่ร้อยบาทเท่ากับว่าเหรียญละสี่สิบบาทหากสภาพเป็นน้ำลุงจับหรือว่าอย่างไรแล้วก็อาจจะราคาเป็น ร่วมกว่านี้ท่านผู้ชมฮะแน่นอนเนาะแต่วันนี้สภาพเขาสวยงามมากเอาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะดูเอา ปื๊ดเป็นน้ำเงาน้ำทองจับกันเลยทีเดียวก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะนะ สวยงามจริงๆกว่าจะหาพบ ทั้งสิบวาระนี่ปะปาก็ถือว่าตัวเองไม่ง่ายนักอ่ะเหรียญละสี่สิบบาทนะถ้า สมัยก่อนจริงๆก็จะขายจริงเหรียญนั้นเป็นร้อยนะท่านผู้ชมวาระเดียวเนี่ยนะเหรียญที่ระลึกเนี่ยนะปัจจุบันนี้ปะปาว่าทางด้านต่างจังหวัดหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็น่าจะขายกันราคาหลักร้อยแล้วแต่วันนี้ท่านผู้ชมฮะปะปาจัดอย่างนี้มาสม่ำเสมอ ตั้งแต่เริ่มจัดรายการมาปีที่แล้วอ่ะท่านผู้ชมฮะก็ยังสี่สิบบาทกันอยู่ใครอยากได้ฮะสวยสุดละสิบวาระไม่ซ้ำเหรียญละสี่สิบบาทเท่ากับชุดละสี่ร้อยบาทหลังจากนั้นมาดูการไปรษณีย์ไทยสองเหรียญแล้วก็ ทรงนำชนบทให้วัฒนาท่านผู้ชมฮะเหรียญสิบบาทที่ระลึกอ่ะเหรียญนี้หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเมื่อวานรู้สึกว่าจะแบ่งปันไปหลายเหรียญนะก็บังเอิญเมื่อเมื่อแล้วก็เข้ามาอีก สองสาม เหรียญอ่ะเราก็มาวางแบ่งปันกันไปใครอยากได้ฮะไม่ผ่านการใช้งานฮะ ผลิตน้อยนะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมในบรรดาเหรียญสิบบาทนิกเกิลที่ระลึกท่านผู้ชมฮะมีกันอยู่แค่สามวาระเท่านั้นเองหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะตรงเนี้ยเขาก็ผลิตใกล้เคียงกันกับสิบบาทที่ระลึกเลยยี่สิบบาทที่ระลึกเนี่ยผลิต สามแสน เหรียญเนี่ยท่านผู้ชมฮะแต่ราคาเขานี่แหละความนิยมไม่เท่ากันท่านผู้ชมฮะนะ ตรงจุดจุดนี้อ่ะท่านผู้ชมฮะเหรียญละเก้าสิบบาท กรมทางหลวง แล้วก็สำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราได้กันมาแค่นี้เองท่านผู้ชมฮะนะที่จริงผลิต สามแสน เหรียญนั้นมีต้องหลายวาระแต่ว่า อืมก็เหรียญไม่เข้ามาท่านผู้ชมปะปาก็รู้สึกสองวาระนี้ก็จะเข้ามากันบ่อยๆนะอ่ะโอเคใครอยากได้ห้าเหรียญละเก้าสิบบาทสำหรับตรงนี้ยี่สิบบาทที่ลึกสำหรับสิบบาทที่ลึกเหรียญละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเมื่อก่อนหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทตรงนี้ปะปาจำได้นะอ่ะก็เป็นไปตามแวดวงราคาของตลาดบ้านเราท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นมาดูฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ สตางค์โรนิเกิลชนิดราคาห้าสตางค์บ้างสิบสตางค์บ้างอ่ะประมาณเนี้ยก็บอกราคาก่อนเลยทั้งหมดฮะท่านผู้ชมฮะเหรียญละสิบห้าบาทเหรียญละสิบห้าบาทก็เป็นรัชกาลที่อ่ารัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่แปดอยู่ตรงนี้เอาเราเว้นวรรคช่องตรงนี้นะแปดเจ็ด หกท่านผู้ชมฮะอ่าประมาณเนี้ย สองสี่หกสอง สองสี่หกสี่ของรัชกาลที่หกแล้วก็สองสี่หกเก้าท่านผู้ชมฮะรัชกาลที่เจ็ด แล้วก็มาสุดท้ายก็เป็นปีสองสี่เจ็ดแปดแล้วก็สองสี่แปดศูนย์ประมาณนี้ของรัชกาลที่แปดเอาง่ายๆว่าเนื้อนิกเกิลท่านผู้ชมฮะเหรียญละสิบห้าบาทโอเคเนาะหลังจากนั้นมาดูเนื้อทองแดงท่านผู้ชมฮะนะเนื้อทองแดงอ่ะไล่กันมาดูแบบนี้เลยท่านผู้ชมฮะแค่ตรงนี้มีอยู่แค่ตรงนี้อันนี้ก็ทองแดงแต่ว่าอีกรูปแบบนึงตรงนี้เป็นทองแดงของรัชกาลรู้สึกจะเป็นรัชกาลที่แปดมั้งเนี่ยอ่ะกนกแก้งสิงห์กับอาอุณารมธรรมดาแบบเนี้ยนะก็เนื้อทองแดงเหรียญละสิบหกบาทนะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญเหมือนกันแต่สภาพผิวแตกต่างกันท่านผู้ชมฮะ เนี่ยอ่ะเป็นเหรียญชนิดราคาอัดแทบจะล้วนๆเลยนะนี่คือ เหรียญอ่ะทองแดงอัดท่านผู้ชมฮะตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีอ่าดูแบบนี้ก่อนเนาะดูด้านหน้าก่อนอ่ะเนี่ยตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์เราดูกันตรงนี้ก่อนมาถึงตรงนี้ก่อนอ่ะดูดูด้านหน้าด้านหลังแบบนี้ก่อนท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวว่าปาพลิกให้ดูนะสภาพเขาอ่าเป็นเหรียญเหมือนกับว่ายังไงท่านผู้ชมฮะคือเดี๋ยวให้ดูกันเลยนะเพราะราคาเขาปะปาก็ใช้ใช้ราคาที่ค่อนข้างจะตามสภาพนั่นแหละนะเป็นเป็นเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็ อ่าเป็นเหรียญเหมือนกับว่าอ่าถูกล้างมาอะไรมาประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะดูดูแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะเสียเวลาท่านผู้ชมอ่าผ่านการใช้งานออกสีแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละห้าสิบบาทนะปะปาก็รับเข้ามาไม่แพงนะท่านผู้ชมฮะพยายามย้ำแอดมินแล้วว่าดูสภาพสีผิวด้วยนะถ้าเป็นรูปแบบนี้เขาผ่านการล้างมาโอเคเนาะแต่ว่าเขาก็คมชัดดีอยู่ท่านผู้ชมมาขอบอะไรก็ไม่ถึงกับว่าบิดเบี้ยวไปเสียทีเดียวเลยอ่ะเหรียญละห้าสิบบาทนะห้าสิบบาทก็มีตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์ด้านหน้าด้านหลังพลิกให้ดูเมื่อกี้แล้วก็เป็นตาพระสยามเทวาธิราชแบบนี้อ่ะตรงเนี้ยขอเหรียญละห้าสิบบาทเท่านั้นเองแต่ว่าท่านผู้ชมมาตรงนี้เป็นเหรียญที่เดิมๆเข้ามานะ อ่ะตรงนี้เหรียญละร้อยนะตรงนี้เหรียญละร้อยยิ่งนานวันนะฮะนาน อี พี นักสะสมส่งเหรียญมาปะปาก็เวลาปะปามาจำหน่ายขายออกเนี่ยปะปาก็เริ่มจะแยกราคาได้ที่ชัดเจนบ้างอะไรบ้างนะก็ช่วงนั้นเวลายุ่งมากๆปะปาก็ไม่มีเวลาไงท่านผู้ชมนะจะไม่ให้รายละเอียดไปมากกว่านี้ตอนนี้ปะปาก็มาผ่านการใช้งานเหมือนผ่านการล้างตัวนี้ก็ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นเหรียญที่เขาไม่ผ่านการล้างเดิมๆฮะเขาก็ยังอยู่ยงคงกระพันสำหรับสีผิวเดิมๆของเขาท่านผู้ชมฮะตรงนี้เหรียญละร้อยสยามเทวาธิราชแล้วเขาก็สวยกว่าจริงๆนั่นแหละท่านผู้ชมนะฮะอ่ะดูความคมชัดในตัวของเขาอย่าไปดูตรงอ่ามอมมอมแมมแมมนะท่านผู้ชมให้ดูเนื้อในด้วยนึกออกไหมฮะนะอ่ะตรงเนี้ยเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะสภาพผิวเดิมๆคมชัดอ่ะ ดูพระสยามเทวาธิราชท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เหรียญความคมชัดแต่ตรงนี้อ่าเนาะก็รับหลายคนหลายท่านมาไม่ใช่ท่านเดียวหรอกท่านผู้ชมนะฮะก็มาแบบนี้เขาก็อาจจะได้มาแบบนี้อ่ะเหรียญละห้าสิบบาทโอเคเนาะจปรช่อชัยพฤกษ์และก็สยามเทวาธิราชสภาพผ่านการล้างกับไม่ผ่านการล้างอ่ะผ่านการล้างตรงนี้เหรียญละหนึ่งร้อยย้ำอีกรอบอ่ะเหรียญละห้าสิบบาทท่านผู้ชมฮะย้ำอีกรอบแล้วก็มาไม่ผ่านการล้างนะสภาพเดิมๆอ่ะอย่างเงี้ยเหรียญละหนึ่งร้อยบาทโอเคเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ จบจากเหรียญรัชกาลที่ห้าจปลแล้วก็พระสยามเทวาธิราชเราลงมาดูเหรียญของรัชกาลที่สี่ท่านผู้ชมฮะนะนับวันหาพบเจอได้ยากนี่คือเหรียญอัดดีบุกท่านผู้ชมฮะเหรียญอัดดีบุก หนึ่งทับแปด ด้านหน้าก็เป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะตาพระจุลมงกุฎ ด้านหลังพระแสงจักรช้างในกรงจักรเป็นช้างยืนพื้นท่านผู้ชมฮะบางครั้งก็มีบางรุ่นก็เป็นช้างยืนลอยๆอยู่แต่สำหรับเหรียญรุ่นนี้ดีบุกรุ่นนี้เป็นช้างยืนพื้นท่านผู้ชมฮะนะก็อ่ะ ถ้าดูกันจริงๆแล้วปะปาบอกเลยนะว่าผ่านมาร้อยกว่าปีเนี่ยเจอสภาพระดับเนี่ยปะปาบอกเลยนะว่าโอ้โหนะบางคนบางท่านก่อนปะปามาทำรายการเนี่ยไม่มีโอกาสจะได้เจอด้วยนะสำหรับนักสะสมที่ไม่เข้ามาอยู่สะสมเหรียญจริงๆเมื่อหลายสิบปีก่อนอาจจะไม่ไม่มีโอกาสได้เจออาจจะไม่ได้เจอตอนที่ปะปามาจัดรายการนะปะปาวางแล้ววางเลยแบบนี้เลยท่านผู้ชมฮะด้านหน้าด้านหลังใกล้เคียงกันทั้งหมด สวยงามท่านผู้ชมฮะนะเนี่ยอ่าให้ดูความคมชัดปะปาบอกเลยนะว่าความคมชัดเหรียญร้อยกว่าปีได้ระดับเนี้ย นะ โอ้โหก็คือหาพบเจอได้ยากอันนี้ไม่ได้แบบ ความคมชัดดูตรงนี้เลยท่านผู้ชมฮะนะสวยงามมากท่านผู้ชมฮะนะจะเป็นอาฉัตรเอยอ่าพระมหามงกุฎเอยแล้วก็อ่า ท่านผู้ชมเห็นเครือเถาวัลย์ไหมฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็รูปช้างด้านหลังนี่ยังคมชัดอยู่นะถือว่าใช้ได้เลยชัดระดับนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะดูดอกไม้หรือว่าเครือเถาวัลย์เนี่ย เขา มีเสน่ห์มากๆสำหรับเหรียญ อัดดีบุกท่านผู้ชมฮะเหรียญของรัชกาลที่สี่อ่ะประมาณนี้ใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะปะปาตีราคาเหรียญสภาพใกล้เคียงกันทั้งด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชมนะ เหรียญละสามร้อยบาทนะถ้าสวยกว่านี้ท่านผู้ชมมาถ้าหากได้มีก็สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยหรือมากกว่านั้นก็ว่ากันตามสภาพผิว นี่คือราคาขายออกท่านผู้ชมฮะนะหากเป็นราคารับเข้าแน่นอนฮะเขาก็จะ drop กว่าที่ปะปาพูดราคามาเมื่อกี้นี้ก็ต้องทำใจเอาท่านผู้ชมฮะนะนอกการซื้อขายก็ย่อมมีกำไรเห็นปะปาขายงี้บางครั้งก็ท่านผู้ชมฮะถ้าหลุดก็หลุดถ้าไม่หลุดละอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับนักสะสมที่เตรียมเหรียญจะขายต้องทำใจช่วยปะปาด้วยนะเห็นปะปาประกาศขายราคาเท่านี้ใช่ว่าปะปาจะขายได้หมดซะทุกเหรียญนะราคานี้ดีไม่ดีก็รับเหรียญชุดใหม่เข้ามาบอกตรงๆเลยนะเราก็ต้องปลดเหรียญชุดนี้ออกไปนะถ้าหากดวงไม่ดีในพีนี้ก็เท่ากับว่าปลดให้ต่ำกว่าราคาที่ปะปาตั้งไว้อย่าคิดว่าปะปาตั้งราคานี้เออโอ้โหเนี่ยอ่าประมาณนั้นคือจะพูดยังไงดีท่านผู้ชมอะ ราคาไม่ไม่ได้ยืนอยู่กับที่เลยนะโอเคเนาะอ่ะใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะ ปะปาขายออกราคาเหรียญละสามร้อยบาททุกเหรียญเลยหน้าหลังพลิกให้ดูอยู่ใกล้เคียงประมาณนี้แหละท่านผู้ชมฮะเหรียญอัดดีบุก ท่านผู้ชมฮะเหรียญอัดดีบุก พระมหามงกุฎ พระแสงจักรช้างในกงจักรเหรียญละสามร้อยบาทหาพบเจอได้ยากท่านผู้ชมฮะนะปอปาก็เพิ่งจะได้มาในช่วงช่วงนี้แหละวันหน้าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันอ่ะจบจากเหรียญรัชกาลที่สี่ดีบุกเราลงมาดูท่านผู้ชมฮะเป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่ ปอปานำมาเปิดขายแบ่งปัน นี่คือท่านผู้ชมฮะเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียน หายาก วันนี้หายากกว่าทุก อี พี ที่ผ่านมาในรอบสิบกว่าเดือนในรอบจากปีที่แล้วท่านผู้ชมฮะเพราะว่าปอปาได้เพิ่มปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดก่อนหน้าโน้นเรื่อยมาท่านผู้ชมมาตั้งแต่ปีกายปอปาก็จะมีแค่ปีสี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่ สี่สาม ห้าสามไล่ไปถึงสี่สิบนะเป็นเหรียญที่หาพบเจอได้ง่ายอ่ากว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดทุกเหรียญเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานประมาณนี้ราวๆนี้ เรามีกันมาชุดเดียวนะผ่านการใช้งานที่จริงปะปาจะยังไม่เปิดตอนนี้นะเพราะปะปาเห็นว่าราคายังยังไม่ทะยานเท่าที่ควรนะยังไม่สมบูรณ์แท้แต่ว่าไม่เป็นไรนะยังไม่เป็นไรปะปาก็ ให้ไปชุดหนึ่งก็แล้วกันผ่านการใช้งานท่านผู้ชมมาใครอยากได้ชุดนี้ ชุดนี้เฉพาะเหรียญนี้เหรียญเดียวก็ท่านผู้ชมฮะรับมาก็พันกว่าแล้วอ่ะใครอยากได้ชุดนี้เรามีมาให้กันครบเซตแบบไม่ต้องตามหาเลยท่านผู้ชมฮะเริ่มจากอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามไล่มาเรื่อยๆท่านผู้ชมฮะจนมาถึงอันดับสุดท้ายปีสี่สิบชุดนี้ ผ่านการใช้งานนะฮะ สองพันหนึ่งร้อย บาท สองพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะนะสำหรับนักสะสมท่านใดที่ตามหาครบชุดแบบนี้ท่านผู้ชมฮะตั้งแต่ผลิตน้อยหายากอันดับที่หนึ่งปีสามหนึ่งเลยท่านผู้ชมนะไม่ต้องตามหาแล้ววันนี้เรามีให้โอเคไหมชุดละ สองพันหนึ่งร้อย บาท อ่ะเราใส่ตลับใหญ่ไว้ให้อย่างดีเลย ใครอยากได้รีบไลน์เข้ามานะเรามีกันอยู่ชุดเดียวท่านผู้ชมฮะไลน์เสร็จจองจ่ายเงิน <laughs> ปอปามีอยู่ชุดเดียวจริงๆโอเคไหมฮะหลังจากนั้นอ่ะสามเหรียญสุดท้ายอันนี้เข้ามาใหม่ท่านผู้ชมฮะอันนี้เข้ามาใหม่ สองร้อยยี่สิบบาทครุฑธนาคารไทยแห่งแรกอ่ะสภาพ ก็ถือว่าสวยงามอยู่อ่ะสองร้อยยี่สิบบาท ใครอยากได้สำหรับเหรียญนี้เข้ามาไม่นานท่านผู้ชมฮะอ่ะหลังจากนั้นเราไปดูเหรียญหลุดจองท่านผู้ชมฮะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะอย่างนี้แหละเหรียญหลุดจองฮะข้ามวันปะปาก็ต้องนำมาแบ่งปันใหม่เนาะปะปาก็ต้องใช้ต้นทุนท่านผู้ชมฮะอย่างสองเหรียญนี้ก็ปาเข้าไปท่านผู้ชมอ๋อเท่าไหร่แล้วท่านผู้ชมฮะนะ ก็หลักๆ สองพัน แล้วอะไรประมาณเนี้ยถ้าหากปะปาเจอหลายๆท่านไม่เป็นไรฮะพูดไปก็ยาวไปเปล่าๆเนาะแล้วก็ร่วมรวยต่อกันเท่าที่จะทำได้ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญเนื้อเงินนี่ก็เนื้อเงินเช่นเดียวกันชนิดราคายี่สิบบาทท่านผู้ชมฮะพระชนมายุสามรอบเหรียญนี้เจ็ดร้อยบาทหลุดจองมาท่านผู้ชมฮะเร็วนะใครอยากได้เจ็ดร้อยบาท สภาพเนื้อสดใสภายในยังละเอียดอยู่ท่านผู้ชมฮะร่องรอยขีดข่วนนี่มีน้อยมากขอบชัดเจนท่านผู้ชมฮะด้านหน้าด้านหลังก็ประมาณนี้นะก็ท่านผู้ชมฮะคนที่จองไว้นักสะสมเขาก็คงจะไม่ว่างน่าจะติดธุระด่วนอะไรประมาณนี้ใครอยากได้ฮะเจ็ดร้อยบาทอ่ะโอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาดูห้าสิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะวาระนี้ปื๊ดอ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทราคาเดิมกับเมื่อวานนี้แหละใครอยากได้ฮะกว่าจะ ได้มาแต่ละครั้งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายท่านผู้ชมฮะนะสำหรับช่องของปอปานะกว่าจะได้มาแต่ละเหรียญเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนักปัจจุบันวันนี้อ่ะผลิตออกมา สองแสน เหรียญเท่านั้นเองเหรียญเนี่ยอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ หนึ่งอ่ะโทษทีท่านผู้ชมฮะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทอือ ร้อยสี่สิบบาทโอ้โหท่านผู้ชมฮะไกลกันลิบเลยอ่ะท่านผู้ชมฮะวาระนี้ห้าสิบบาทที่ลึกเนื้อเงินเนาะผลิต สองแสน เหรียญเหรียญละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทอ่ะท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ปื๊ด จบแล้วเนาะรายการปอปามาขายเหรียญ อี พี นี้ท่านผู้ชมฮะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดในวันที่สามสิบเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายอย่างคงเหมือนเดิมที่จะฝากขอบคุณท่านผู้ชมฮะขอบคุณสำหรับบรรดาชาวนักสะสมไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อผู้ขายผู้ติดตามผู้ชมบนความบันเทิง ตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยเนาะที่ให้เกียรติติดตามรับชม อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ปะปาพูดผิดพูดแรงปะปาฝากขอกราบประทานอภัยณบัดนี้ปะปาไม่มีความจงใจที่จะไปกระทบกระแทกกระทั่นสำหรับบรรดาชาวนักสะสมที่ให้เกียรติช่องของปะปาเรื่อยมาโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ